บทที่สิบเก้า คู่ครอง ด้วยฝั่งที่หนุนรัชทายาทและอีกฝั่งก็กำลังหนุนท่านอ๋องผู้หนึ่ง ถึงจะเป็นเรื่องภายในราชสำนักก็ตาม แต่แน่นอนผลกระทบย่อมส่งตรงถึงชาวบ้านธรรมดาเป็นแน่ คืนนั้นคุณหนูใหญ่มาหาเขาอีกครั้ง หยางเจี๋ยรู้สึกอึดอัดใจเป็นอย่างยิ่ง เมื่อนางมาพร้อมทั้งน้ำตาที่นองใบหน้า หยางเจี๋ย เจ้าจะไม่ไปกับข้าจริงๆหรือ เจ้าไม่รู้หรือว่าข้าแท้จริงแล้วรู้สึกเช่นไรกับเจ้า หยางเจี๋ยตกตะลึง หากนางเป็นคนในโลกที่เขาจากมา การแสดงความรู้สึกเปิดเผยเช่นนี้คงเป็นเรื่องปกติ แต่ที่นี่ไม่ใช่ที่แห่งนั้น ผู้หญิงทุกคนล้วนถูกเลี้ยงดูในกรอบที่เคร่งครัด จนเขารู้สึกอดสงสารไม่ได้ การที่นางมาวันนี้ถึงขั้นเปิดเผยใจต่อหน้าเขา แบบนี้คงมีความรู้สึกรุนแรงไม่ใช่น้อย คุณหนูใหญ่ขยับเข้าใกล้หยางเจี๋ยมากขึ้น หยางเจี๋ยได้กลิ่นสุราจากตัวของนาง คุณหนูท่านเมาหรือ คุณหนูท่านเมาเหล้าหรือ หากข้าไม่ดื่มจะมีหน้ามาพบเจ้าได้หรือ อย่างไรเสียข้าก็ยอมลดศักดิ์ศรีเพียงนี้ หยางเจี๋ย ข้าสัญญาหากเจ้าไปกับข้า ข้าไม่มีทางยอมให้เจ้าลำบากเป็นแน่ คนผู้นั้นชรามากแล้วอีกไม่กี่ปีก็คงตาย ข้าก็จะกลายเป็นนายใหญ่ของที่นั่น เจ้าจะได้ไม่ต้องลำบากทนเลี้ยงม้าพวกนี้อีกต่อไป คุณหนูใหญ่รู้ว่าตนเองไม่มีทางแน่แล้ว หากไม่จู่โจมหยางเจี๋ยเช่นนี้ ที่ผ่านมาลับหลังคนอื่นหลายครั้ง นางแสดงออกว่ามีใจให้หยางเจี๋ย คนผู้นี้ก็เอาแต่แสดงระยะห่างกับตนเอง ทั้งหมดคุณหนูใหญ่เข้าใจว่าเป็นเพราะหยางเจี๋ยเป็นคนเจียมตน รู้ฐานะตนเองดี วันนี้จึงยอมเปิดใจและตั้งใจที่จะพาเขาไปกับตนเองให้ได้ หยางเจี๋ยอึดอัดใจเป็นอย่างยิ่ง แต่เขาต้องปฏิเสธให้คุณหนูใหญ่เข้าใจว่า แท้จริงแล้วเขาไม่ได้คิดอะไรเกินเลยกับนางเลยสักครั้ง เขาขยับหนีคุณหนูใหญ่ แต่ไม่คิดว่าสตรีผู้นั้นจะกล้าหาญกอดรวบเขาเอาไว้แนบแน่น อีกทั้งยังซบลงมาที่อกของตน หยางเจี๋ยเงยหน้าถอนหายใจ อยากจะกระชากนางออก แต่เพราะนางเป็นผู้หญิงบอบบางคนหนึ่ง จึงคิดจะใช้คำพูดดีๆกับนางให้นางเข้าใจ อย่างไรตอนนี้นางก็คงเมาไม่อาจยับยั้งชั่งใจตนเองได้ อาสุนผู้เป็นบ่าววันนี้ตั้งใจมาหาหยางเจี๋ยเช่นกัน ด้วยคุณหนูสี่ให้นางนำน้ำแกงไก่ดำตุ๋นโสมมาให้หยางเจี๋ย เห็นว่าช่วงนี้อากาศเย็นลงมาก แล้วอีกทั้งยังให้นางกำชับเขาให้รักษาสุขภาพ ที่ผ่านมาอาสุนทำเรื่องนี้เป็นประจำ จึงไม่เห็นว่าระหว่างสองคนมีสิ่งใดปกติ นางจึงหอบหิ้วน้ำแกงมาหาหยางเจี๋ยด้วยความยินดี อย่างน้อยนางก็ได้พบหน้าชายในฝันของนาง หลังจากที่ไม่ได้พบเขามาหลายวัน เมื่อเดินใกล้เข้ามาถึงเรือนของหยางเจี๋ย นางบังเอิญเห็นคุณหนูใหญ่และบ่าวรับใช้คนสนิทของนางทำลับๆล่อๆอยู่ด้านหน้าเรือน อีกทั้งบ่าวคนนั้นยังคอยดูต้นทางให้นายของนางอีกด้วย ข่าวลือที่บ่าวแอบคุยกันในจวนว่าคุณหนูใหญ่นั้นแอบมีใจให้หยางเจี๋ยนั้น ท่าทางจะเป็นจริงแล้ว อาสุนรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างยิ่ง นางเดาได้ไม่ยากว่าคุณหนูใหญ่ต้องการให้หยางเจี๋ยเป็นสินเดิมออกเรือนไปกับตนเอง แต่หยางเจี๋ยไม่ยินยอม วันนี้นางผู้นั้นคงมาขอร้องเขาเป็นแน่ ที่ผ่านมาคุณหนูสี่ของนางทุ่มเทมากเพียงใด เพื่อไม่ให้หยางเจี๋ยไปที่ใด อาสุนเองก็คิดเข้าข้างตนเองว่าคุณหนูสี่อยากให้หยางเจี๋ยกับตนเองเป็นฝั่งเป็นฝาด้วยกันแน่ เพราะคุณหนูเคยเปรยมาหลายครั้งว่าจะเลือกคู่ครองให้นางเอง อาสุนเห็นเช่นนี้จึงรู้สึกว่าตนเองไม่อาจต่อกรกับคุณหนูใหญ่ได้ นางจึงวิ่งกลับไปรายงานคุณหนูสี่ทันที ฉีเย่ที่กำลังนั่งกินข้าวเย็นอีกทั้งถือน่องไก่อยู่ในมือ เมื่อได้ยินอาสุนเล่า อีกทั้งอาสุนยังเห็นกับตาว่าคุณหนูใหญ่โผล่เข้าไปกอดหยางเจี๋ย ทำให้ฉีเย่สติหลุดแล้ว ไม่รู้ว่าตนเองเร่งฝีเท้ามายังเรือนของหยางเจี๋ยที่อยู่ห่างไปถึงท้ายจวนได้อย่างไร บัดนี้นางก็ยืนประจันหน้ากับคนสองคนนั้นแล้ว ภาพที่นางเห็นคือหยางเจี๋ยกำลังประคองพี่ใหญ่ของตนเองอยู่ คุณหนูใหญ่ครั้นเห็นน้องสี่ของตนเองมาถึงที่นี่ก็รู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ผ่านมาหยางเจี๋ยให้ความสำคัญกับฉีเย่เพียงใด เหตุใดนางจะไม่รู้ เพียงแต่ท่าทางของหยางเจี๋ยที่แสดงออกนั้นไม่มีสิ่งใดเกินเลย มากกว่าบ่าวผู้หนึ่งที่แสดงออกต่อหน้าเจ้านาย นางจึงไม่ได้คิดมากเรื่องของพวกเขาทั้งสอง เจ้ามาทำไม คุณหนูใหญ่เอ่ยขึ้น ดวงตาขวางแสดงท่าทางไม่พอใจ คุณหนู คุณหนูรอข้าด้วย อาสุนที่วิ่งตามมาพร้อมด้วยสาวใช้ของคุณหนูใหญ่ที่ไม่อาจขัดขวางตะโกนไล่หลังนางมาติดๆ ในมือของนางยังมีหม้อน้ำแกงที่ยังไม่ได้ให้หยางเจี๋ย ฉีเย่จึงเอ่ยว่า อาสุนเจ้าให้ข้ามาหาหยางเจี๋ยเป็นเพื่อน เหตุใดจึงเดินช้าเช่นนี้ อาสุนเห็นคุณหนูสี่มองมาที่มือของตนเองจึงเข้าใจในทันที น้ำแกง ใช่ น้ำแกงข้าตุ๋นเองกับมือเลย พี่เจี๋ยท่านดื่มบำรุงเสียหน่อย อาสุนพูดจบก็หันไปหาคุณหนูใหญ่ทำท่าทางประหลาดใจพร้อมเอ่ยว่า คุณหนูใหญ่ท่านก็อยู่ด้วย คารวะคุณหนูใหญ่เจ้าค่ะ เมื่อคนมากเช่นนี้ คุณหนูใหญ่จึงไม่อาจจะอยู่ต่อได้ นางถลึงตาใส่สาวใช้ของตนเองที่ทำงานไม่ได้เรื่อง บอกให้ดูต้นทางแล้วให้รีบมาบอกนางเมื่อมีคนมา เหตุใดจึงปล่อยให้คนพวกนี้มาเห็นนางกัน ข้าหมดธุระแล้ว ขอตัว ท่าทางออดอ้อนตัวอ่อนที่อยู่ในอ้อมกอดของหยางเจี๋ยเมื่อสักครู่หายไปอย่างสิ้นเชิง อย่างไรหน้าตาของคุณหนูใหญ่ย่อมสำคัญ นางไม่อาจให้เด็กแก่นแก้วไร้มารยาทอย่างหยางเจี๋ยเอานางไปนินทาลับหลังได้ จึงเชิดหน้าขึ้นกระนั้นยังไม่วายหันมาส่งสายตาเว้าวอนให้หยางเจี๋ย ในขณะที่หยางเจี๋ยหลบสายตาแสร้งทำไม่เห็นสายตาของคุณหนูใหญ่ เมื่อคุณหนูใหญ่ไปแล้วฉีเย่ซึ่งบัดนี้เป็นฝ่ายหลบหน้าหลบตาหยางเจี๋ยมานานก็พลันได้สติ นางเห็นเขาแล้วเขายังหล่อเหลาเช่นเดิม รูปร่างสูงใหญ่นั้นเป็นนางที่ได้ลูบไล้แทบทุกสัดส่วน พลันความรู้สึกวาบหวามในคืนนั้นกลับมา ฉีเย่ใบหน้าแดงนางกัดปากแล้วเอ่ยตะกุกตะกักออกมา อาสุนเอาน้ำแกงของเจ้าให้พี่เจี๋ยสิ พวกเราก็หมดธุระแล้ว เจ้าค่ะ พี่เจี๋ยน้ำแกงนี่ของท่าน ช่วงนี้อากาศเย็นลงให้รักษาสุขภาพด้วย อาสุนยื่นหม้อน้ำแกงใบเล็กให้หยางเจี๋ยพร้อมก้มหน้าใบหน้าแดงไม่ต่างกันกับผู้เป็นนาย หยางเจี๋ยรับน้ำแกงจากอาสุนพร้อมเอ่ยขอบคุณ นิ้วของเขาสัมผัสนิ้วของอาสุน อาสุนรู้สึกเขินจนเก้อกระดาก ไปกันเถิด ฉีเย่ไม่พูดคุยหยอกล้อกับหยางเจี๋ยเช่นเดิม ทั้งที่ในใจของนางอยากจะถามเขาว่าพี่ใหญ่มาด้วยเหตุใด แต่เพราะเรื่องในคืนนั้นทำให้นางอับอายเกินกว่าจะเผชิญหน้ากับเขาในยามนี้ อาสุนรับคำเดินหน้านำฉีเย่ไป ฉีเย่ปลายตามองหยางเจี๋ยเล็กน้อย ในขณะที่นางกำลังก้าวขากลับถูกหยางเจี๋ยดึงแขนเอาไว้ เอ๊ะอะไร เจ้ารีบร้อนมาทั้งมีน่องไก่อยู่ในมือเช่นนี้คงไม่ปกติแล้ว นอกจากนำน้ำแกงมาส่ง มีสิ่งใดทำให้อยากรู้อยากเห็นจนทิ้งสำรับข้าวมาหาข้ากัน อาสุนได้ยินคำพูดของหยางเจี๋ยเต็มสองรู รู้ว่าเป็นความผิดของตนเองที่วิ่งไปฟ้องคุณหนูสี่เช่นนั้นจึงเอ่ยว่า พี่เจี๋ยท่านอย่าเข้าใจผิดนะเจ้าคะ ทั้งหมดเป็นเพราะข้า เป็นเพราะข้าเองที่เห็นคุณหนูใหญ่มาที่นี่เลยเอาไปเล่าให้คุณหนูสี่ฟัง อาสุนเจ้าไปก่อนเถิด ข้าจะอธิบายให้คุณหนูสี่ฟังเอง หยางเจี๋ยตัดบท อาสุนมองหน้าคุณหนูสี่ เห็นนางพยักหน้าจึงรับคำและเดินออกจากเรือนไป เจ้าอยากรู้สิ่งใดก็ถามพี่มา หยางเจี๋ยดึงน่องไก่ออกจากมือของฉีเย่แล้วโยนทิ้งไปข้างๆ ในขณะที่ควักผ้าเช็ดหน้าของตนมาเช็ดปากให้นางเบาๆ ความรู้สึกของฉีเย่ที่มีต่อหยางเจี๋ยเปลี่ยนไปแล้ว แต่ก่อนหากเป็นเขาดูแลนางเช่นนี้ นางก็เพียงแต่ยื่นหน้ายิ้มร่าเริงให้เขาดูแล แต่บัดนี้ใบหน้าของนางกลับแดงขึ้น หลายส่วนลุกลามไปจนถึงใบหู สัมผัสที่อ่อนโยนของเขาทำให้นางมีความสุขและเก้อเขินอย่างแปลกประหลาด ข้าไม่อยากรู้แล้ว ช่างเถิด คุณหนูใหญ่มาขอให้ข้าไปกับนาง แต่ข้าปฏิเสธไปแล้ว อย่างไรก็จะอยู่ที่นี่รอจนกว่าคุณหนูจะออกเรือนไปตามที่เราสัญญากันไว้ ในตอนนั้นข้าค่อยคิดอีกทีว่าจะปลงใจกับผู้ใด บทที่ยี่สิบ คุณชายรอง ฉีเย่ได้ยินเช่นนั้นแทบจะกลั้นน้ำตาไว้ไม่ไหว เขามีสตรีมากมายให้เลือก อีกทั้งยังผลักไสนางให้คนอื่นอีก ทั้งยังคงคิดที่จะไปจากนาง แล้วที่นางวิ่งมาที่นี่จะมีประโยชน์อันใดเล่า ฉีเย่สะบัดน้ำเสียงอย่างแง่งอนพร้อมบอกว่า เรื่องของท่านจะไปอยู่กับใครก็เรื่องของท่าน ข้าไม่สนใจแล้ว ท่านก็ไม่ต้องมาสนใจข้าด้วย หยางเจี๋ยมองใบหน้านางด้วยสายตาค้นหา นางต้องการมาที่นี่เพราะอยากรู้ว่าเขาตอบคุณหนูใหญ่เช่นไรไม่ใช่หรือ เหตุใดจึงได้ทำท่าหงุดหงิดเขาเช่นนี้ ที่ผ่านมาเขาเห็นว่าคุณหนูสี่กำลังคบหาดูใจกับคุณชายรองหวอไม่ใช่หรือ นางไม่น่าจะหวงเขาดั่งเช่นวันวานอีกแล้ว เมื่อทบทวนคำพูดของตนเองก็ไม่เห็นว่าจะมีสิ่งใดผิดปกติ แต่เพราะเห็นฉีเย่โกรธเช่นนั้นหยางเจี๋ยจึงรู้สึกไม่สบายใจ คุณหนูสี่โกรธพี่หรือ ทำไมต้องโกรธด้วย พี่ก็รักษาสัญญาที่เคยให้แล้วนะ ช่างสัญญาของพี่สี่ข้าไม่สนใจแล้ว ฉีเย่กล่าวจบก็กระทืบเท้าเดินจากไป หยางเจี๋ยยังคงสับสนเป็นอย่างยิ่ง เขาจะทำเช่นไรดี เขาไม่เข้าใจความคิดของฉีเย่เลย งานแต่งงานของคุณหนูใหญ่ผ่านไปแล้ว คุณหนูรองและคุณหนูสามก็ถูกคนมาทาบทามสู่ขอ ส่วนฉีเย่นั้นถูกบิดาและมารดาปฏิเสธ แม่สื่อจนไม่มีผู้ใดกล้ามาขอนางอีก ยิ่งตอนนี้คุณหนูใหญ่แห่งสกุลฉีกลายเป็นพญาติของฝ่าบาท อำนาจของสกุลฉียิ่งเพิ่มพูนขึ้น บุรุษที่ใกล้ชิดฉีเย่ในตอนนี้มีเพียงคุณชายรองหวอที่บิดาของทั้งคู่ต่างเป็นเพื่อนสนิท อีกทั้งยังเป็นญาติฝั่งฮูหยินใหญ่ หลายคนจึงมองว่าแท้ที่จริงแล้วคุณชายหวอผู้นั้นคือคู่หมายที่แท้จริงของฉีเย่ วันนี้มีการฝึกขี่ม้ายิงธนู คุณชายรองสกุลหวอก็ได้รับเชิญมาที่จวนด้วยเช่นกัน ช่วงสายพวกเขาออกจากจวนไปที่ลานฝึกของสกุลฉีที่อยู่นอกเมือง เดินทางราวครึ่งชั่วยาม ด้วยความเร็วของม้าที่ทำให้พวกเขาถึงที่นั่น หยางเจี๋ยที่รอพวกเขาอยู่ตั้งแต่เช้ามาช่วยฉีเย่จับม้าเสี่ยวเจี๋ย ทั้งสองคนตั้งแต่วันนั้นยังไม่ได้พูดคุยกัน หยางเจี๋ยก็ลืมเรื่องพวกนั้นแล้ว อีกทั้งยังไม่ตามไปง้อนางเช่นเคย ในขณะที่ฉีเย่ยังรู้สึกโกรธที่หยางเจี๋ยเปลี่ยนไปมากเช่นนี้ ท่าทางห่างเหินของคนทั้งสอง หากเป็นคนนอกย่อมดูไม่ออก มีเพียงหยงเฉิงที่คอยจับตามอง อีกทั้งยังรู้สึกสงสารคุณหนูสี่เป็นอย่างยิ่ง นางตกเป็นของหยางเจี๋ยโดยที่หยางเจี๋ยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ คุณหนูคงกลืนไม่เข้าคายไม่ออกด้วยไม่รู้จะบอกเขาอย่างไรดี ส่วนหยงเฉิงก็เป็นเพียงแค่คนนอกไม่อาจก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของพวกเขาได้ เมื่อวานเขาบังเอิญพบคุณหนูสี่ที่เดินวนเวียนอยู่ท้ายจวนเรือนนอนของหยางเจี๋ย เขาก็รู้สึกสงสารนางเป็นอย่างยิ่ง คุณหนูหยางเจี๋ยไม่อยู่ ท่านก็รู้ว่าตกเย็นเขาไปนอนที่ใด ไปหาแม่นางเตี๋ยผู้นั้นหรือ ขอรับ เขาคงปลงใจกับนางแล้วกระมัง กล่าวจบนางก็เดินกลับด้วยท่าทางเซื่องซึม หยงเฉิงได้แต่ถอนหายใจ ระยะนี้หยางเจี๋ยกำลังตามหาแม่นางผู้นั้นที่เขาไม่รู้ว่าเป็นผู้ใด อีกทั้งยังสั่งให้หยงเฉิงสืบข่าวของคนผู้นั้นอีกด้วย หยงเฉิงที่ในใจรู้อยู่แล้วก็ได้แต่หลบหน้าหยางเจี๋ย ในตอนนี้โชคดีมีงานสำคัญเข้ามาทำให้เรื่องของสตรีผู้นั้นเขายังพอบ่ายเบี่ยงไปได้ น้องเย่ข้าไม่คิดว่าเจ้าจะขี่ม้าเก่งเช่นนี้ อีกทั้งฝีมือยิงธนูก็นับว่ายอดเยี่ยม หวอหลุนขี่ม้าเข้ามาใกล้ๆม้าของฉีเย่ ในขณะที่พี่น้องคนอื่นของนางต่างกำลังพูดคุยกับคู่หมายของตนอย่างสนุกสนาน ฉีเย่แอบมองผ่านหน้าหยางเจี๋ยที่คอยดูแลจูงม้าของตนเองให้อยู่นิ่งๆ จึงตอบคุณชายรองด้วยน้ำเสียงค่อนข้างดัง นั่นต้องขอบคุณอาจารย์ของข้า เขาเก่งกาจยิ่งจึงสอนข้าได้ดี อาจารย์ของเจ้าหรือคือผู้ใดกัน เขาค่อนข้างลึกลับสักหน่อยไม่ชอบเปิดเผยตัวตนกับคนนอก น้องเย่เราสองคนยังนับว่าเป็นคนนอกอีกหรือ ท่านสำหรับข้าไม่นับเป็นคนนอกแล้ว เรารู้ใจกันเพียงนี้ น้องเย่ เจ้าทำให้ข้าดีใจรู้หรือไม่ว่าคำพูดของเจ้ามีความหมายกับข้าเพียงใด คุณชายรองมองฉีเย่ด้วยสายตาเป็นประกาย หยางเจี๋ยยืนนิ่งฟังทั้งสองพูดจาจีบกันไปมาในใจรู้สึกร้อนรน กระนั้นเขาก็ยังทำท่าทางเฉยชาประดุจผู้รับใช้ผู้หนึ่งเท่านั้น เห็นบนศีรษะของฉีเย่ไม่ได้ปักปิ่นของเขาแล้วรู้สึกปวดใจเป็นอย่างยิ่ง หยางเจี๋ยได้แต่ยิ้มเศร้าสร้อยให้ตนเอง นางคงไม่ได้ให้ความสำคัญกับเขาแล้ว หยางเจี๋ยเจ้าพอรู้หรือไม่ว่าอาจารย์ของน้องเย่เป็นผู้ใด ไม่ขอรับ หยางเจี๋ยตอบสั้นๆ เอื้อมมือให้ฉีเย่จับตั้งใจช่วยคุณหนูสี่ลงจากม้าด้วยความเคยชิน แต่คุณชายรองหวอว่องไวแทรกตัวมาตัดหน้าเขา หยางเจี๋ยจึงได้ถอยให้คุณชายรองหวอช่วยฉีเย่แทนตนเอง น่าเสียดายเจ้ากับคุณหนูสี่เติบโตด้วยกันมาไม่ใช่หรือ เรื่องของนางข้าเข้าใจว่าเจ้ารู้ดีที่สุด คุณชายรองช่วยฉีเย่ลงจากม้าเรียบร้อยแล้ว ก็หันมาพูดคุยกับเขาอย่างสนิทสนมและเป็นธรรมชาติยิ่ง เพราะหยางเจี๋ยที่เขาบังเอิญพบว่าเป็นคนรับใช้ที่อยู่กับคุณหนูสี่บ่อยครั้ง เขาจึงมาตีสนิทคบหาโดยไม่ได้รังเกียจจนกระทั่งได้สนทนากัน เบื้องหลังของหยางเจี๋ยมีที่มาที่ไปอย่างไร คนในแคว้นย่อมรู้ดี ถึงจะตกอยู่ในสถานะบ่าว ความผ่าเผยแบบคุณชายตระกูลใหญ่ของหยางเจี๋ยก็หาได้ลดลงไม่ อีกทั้งยังเป็นผู้ที่มีความรู้ จึงนับว่าเป็นสหายที่คุณชายหวอสามารถคบหาได้ถูกคอยิ่ง หามิได้ขอรับ ข้าน้อยเพียงรู้ในบางเรื่องที่คุณหนูต้องการให้รู้ น้องเย่ดูคนผู้นี้สิ ทำราวกับว่าข้าเป็นคนอื่นเสีย ได้ดูห่างเหินยิ่งในวันนี้ ที่ผ่านมาล้วนเป็นเพราะเจ้าที่ช่วยข้าจึงมีโอกาสได้ใกล้ชิดน้องเย่เช่นนี้ ฉีเย่ได้ยินเช่นนั้นก็ไม่พอใจเป็นอย่างยิ่ง แม้นางจะรู้ว่าหลายครั้งที่หยางเจี๋ยคอยเปิดโอกาสให้ตนเองกับคุณชายรอง แต่ไม่คิดว่าหยางเจี๋ยจะลงทุนเพื่อคนผู้นี้ไปมากมายเช่นนี้ หยางเจี๋ยเพียงแต่ยิ้มบางๆ แล้วก้มหน้าจวบจนคุณชายรองหวอเอ่ยออกมาอีกว่า หยางเจี๋ยที่ผ่านมาเป็นเจ้าที่คอยช่วยข้า จึงอยากตอบแทนบ้าง ข้ารู้ว่าเจ้าเป็นคนนิยมสตรีเพียงใด ผู้ใดก็อยากได้เจ้าเข้าจวน แต่สตรีที่เจ้าชอบจริงๆแล้ว เป็นแม่นางบ้านใดหรือ ข้าในฐานะสหายอยากช่วยส่งเสริมให้เจ้าสมหวัง ข้าจะออกหน้าแทนเจ้าเอง ใช่แม่นางเตี๋ยสาวงามอันดับหนึ่งแห่งหอโคมเขียวหรือไม่ หยางเจี๋ยหัวเราะพลางส่ายหน้า เขาไม่ตอบคำถามของคุณชายรอง ที่ผ่านมาพวกเขาพูดคุยกันถูกคอ ด้วยมีความเห็นเป็นไปในด้านเดียวกัน ถึงหยางเจี๋ยจะอยู่ในฐานะบ่าว แต่ความรู้ของเขาในโลกเดิมนั้นมีไม่น้อย อีกทั้งท่านราชครูช่วยส่งเสริมให้เขาได้รับการศึกษาในชาตินี้ด้วย คงเป็นเพราะบุญคุณกันในอดีตกับพ่อของเขากระมัง จนเรียกได้ว่านายของบ้านนี้ส่งเสริมเขาทั้งบู๊ทั้งบุ๋น จนเขาเชี่ยวชาญเป็นอย่างยิ่ง ในเมื่อเจ้าไม่บอกข้าก็ไม่ฝืนใจแล้ว หากมีแม่นางคนใดที่เจ้าต้องตาก็รีบบอกข้า ข้ารับปากจะช่วยเจ้าเต็มที่ หยางเจี๋ยเห็นท่าทางของฉีเย่ที่จ้องมาทางตนก็คิดว่าอาการหวงของคุณหนูสี่เริ่มกำเริบแล้ว เขาไม่อยากให้นางแสดงออกมาจนทำให้คุณชายรองผู้นี้เข้าใจผิด จึงได้แต่ตอบเลี่ยงๆ และชวนคุณชายรองพูดคุยในเรื่องอื่น สองบุรุษสนทนากันเรื่อยเปื่อย ในขณะที่ฉีเย่ถูกพี่รองและพี่สามของนางชวนออกไปขี่ม้าเล่น คุณหนูทั้งสาม หยางเจี๋ยเป็นผู้ฝึกพวกนางเองจึงมั่นใจในความเก่งกาจของพวกนาง เขาจึงวางใจไม่น้อย ไม่นึกว่าเวลาผ่านไปได้สักพัก เกิดพายุฟ้าร้อง อีกทั้งยังมีฟ้าผ่า ทำให้ม้าที่พวกนางกำลังขี่ต่างตกใจวิ่งเตลิดไปคนละทาง บ่าวผู้ขี่ม้าติดตามผู้หนึ่งได้กระหืดกระหอบมาบอกว่า บัดนี้ม้าทั้งสามตัวพาพวกนางแยกกันไปคนละทางแล้ว ได้ยินดังนั้นหยางเจี๋ยกระโดดขึ้นม้า โดยมีเหล่าคุณชายทั้งหลายตามมาติดๆ ฝีมือของพวกเขายังห่างชั้นกับหยางเจี๋ยมาก ไม่นานเขาก็ทิ้งห่างทุกคนไว้เบื้องหลัง หยางเจี๋ยพบคุณหนูรองแล้วนางปลอดภัยดี จึงขอให้คุณหนูรองรอคนที่นี่ แล้วคุณหนูทั้งสองเล่าขอรับ น้องสี่ข้าเห็นไปทางนั้น ส่วนน้องสามม้าของนางไปด้านนู้น หยางเจี๋ยตามคุณหนูสี่ไปอย่างไม่ลังเล ปล่อยให้คนข้างหลังติดตามคุณหนูสามไป